สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับผมพืชนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการเจาะตื้นหุ้นและหุ้นที่เราจะมาพูดถึงนั่นก็คือหุ้น ซี พี โอ นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะฟังการเจาะตื้นหุ้นตัวไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับเนี่ยเพื่อนๆก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะเหลือเกินเดี๋ยวจะมาไล่ทำให้แล้วกันนะครับก็จะดูจาก ตัวที่น่าสนใจก่อนเป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็ อ่าอันนี้ตอบคำถามนิดหน่อยแล้วกันเนาะที่คนเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับบอกว่าตัวนี้ผมถืออยู่ลังเลใจว่าจะปล่อยดีไหมพี่คิดว่าจะกลับมาเร็วไหมครับสำหรับ บี ดี เอ็ม เอส นะครับจริงๆถ้าดูใน ในในคลิปนี้เนี่ยที่คอมเมนต์มาเนี่ยก็น่าที่จะได้คำตอบนะครับว่ามันจะเร็วหรือเปล่า นะลองไปดูเอาแล้วกันนะครับก็อธิบายไว้ให้ฟังแล้วนะครับ มี อีกคนนึงคอมเมนต์เข้ามานะครับคุณอริสานะครับเป็นสมาชิกของช่องด้วยนะฮะบอกว่า รับมาเพิ่มในพอร์ตนะฮะปันผลที่ราคา สิบเจ็ดจุดแปด นะครับรอยาวๆนะฮะเตรียมเงินรอตอน สิบห้า บาทแล้วก็ถือยาวใช้ยามเกษียณลงมาเยอะๆเลยค่ะนี่ mindset เขาดีนะครับคือเขารู้ตัวว่าเขาตั้งใจจะถือหุ้นเพื่อเกษียณเพราะฉะนั้นยิ่งลงยิ่งเก็บ ถูกไหมยิ่งลงยิ่งเก็บเพราะว่าหุ้นดี พื้นฐานดีราคาถูกใช้เงินน้อยในการเก็บนะครับ คุณนิ่งนะฮะบอกว่าคุณพืชค่ะอยากรบกวนเจาะตื้นหุ้นกลุ่มเทค นะครับกลุ่มเทคก็ตอนนี้ได้รับความนิยม จากนักลงทุนรายย่อยค่อนข้างมากนะครับแต่ผมขอถามขอถามเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่า หุ้นตัวไหนที่มันเป็นกลุ่มเทคจริงๆแบบแบบเป็นเทคโนโลยีอ่ะนะเป็นเทคโนโลยีของไทยจริงๆอ่ะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับคือที่เห็นส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่เทคโนโลยีสิมันเป็นอยู่ในกลุ่มของการผลิตนะครับหรือไม่ก็เป็นกลุ่มของออกไปทางค้าปลีกกันไปอย่างนั้นน่ะที่เป็นคิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาของเราจริงๆอ่ะ เออมันจะมีตัวไหนบ้างอันนี้ก็ก็อยากรู้เหมือนกันแนะนำกันเข้ามานะครับถ้าเกิด เห็นว่ามีตัวไหนที่เป็นการคิดค้นนวัตกรรมที่เป็นเทคโนโลยีนะครับ ก็แนะนำผมเข้ามาแล้วกันเดี๋ยวเราจะพาไปเจาะตื้นหุ้นดูนะครับสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงหุ้น ซี พี โอ กันก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะว่า ซี พี โอ ทำอะไรเดี๋ยวเรามา ดูกันนิดนึงนะครับ ตรงนี้มาดูลักษณะธุรกิจนะครับ เขาบอกว่าดำเนินการธุรกิจร้านสะดวกซื้อภายใต้เครื่องหมาย เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ที่ดำเนินธุรกิจภายในประเทศไทย แล้วก็พวกสนับสนุนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกผลิตและจำหน่ายอาหารแปรรูปและเบเกอรี่ ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ ซี พี โอ อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวแทนชำระเงินนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบริษัทลูกของ ซี พี โอ นะครับ สินค้าและบริการนะครับ และก็ยังมีแมคโครอยู่ในนั้นด้วยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันนะครับ ดูที่งบการเงินก่อน สิ่งที่เราจะเห็นอันดับแรกก็คือสินทรัพย์รวม สี่แสนล้านนะฮะ มันจะเป็นหนี้อยู่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้าน เห็นไหม เห็นไหมว่าหนี้มันเยอะมาก แต่ก็ต้องเข้าใจนะว่านี่คือธุรกิจค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดนะครับ สินค้าที่มาขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น เพื่อนๆลองเดาเล่นๆสิครับว่าไอ้ของที่ไปวางอยู่ในนั้นน่ะ เซเว่นซื้อมาเองทั้งหมดหรือเปล่า เช่น เอา เอาเถ้าแก่น้อยปลาทาโร่ หรือว่าสินค้าของสดอะไรก็แล้วแต่ที่ไปวางในเซเว่นน่ะ เซเว่นจ่ายเงินก่อน แล้วเอาสินค้ามาขาย หรือว่าขายได้ก่อน แล้วค่อยเอาตังค์อ่ะไปให้เจ้าของสินค้า คิดว่าเป็นแบบไหนครับ เซเว่นเอามาขายก่อนนะครับ นะ เพราะฉะนั้นสินค้าที่อยู่ในร้านมันตีเป็นหนี้นะฮะ นะ มันตีเป็นหนี้ถูก ถูกไหมฮะ เพราะว่ายังไม่ได้จ่ายเงินนะ มันยังไม่ใช่ทรัพย์สิน เพราะฉะนั้นแน่นอนครับหนี้มันต้องเยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสินค้าในร้านมันเยอะมากนะครับ ส่วนผู้ถือหุ้น แปดหมื่นหกพัน ล้านนะครับ เรามาดูที่รายได้รวมแล้วกัน รายได้รวมจะเห็นว่ามันเติบโต โอ้โห เติบโตทุกปีนะฮะ ตามการขยายของ เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะ แต่ก็ยังมีปิดไปบ้างนะ ปีนี้เห็นไหม มีปิดเหมือนกันนะครับ โอ้ แล้วก็ อ่า สองไตรมาสนะครับ ตอนนี้เป็นตัวเลขไตรมาสสองปีหกสามนะฮะ โตเข้าไปที่ สองแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ล้าน ถ้าเอาคูณสองจริงๆนะครับ ผมก็คิดว่าตัวเลขน่าจะน้อยกว่าปีที่แล้วนะ แต่ปีนี้ก็เจอปัญหาอย่างที่ว่านะฮะ เนี่ย ขนาดว่าเซเว่นเจอน้อยเลยนะ แต่ก็เจอเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่กำหนดเวลาในการเปิดปิดร้านด้วยนะครับ ใครจะคิดว่าเซเว่นก็ต้องปิด <laughs> นึกออกไหม เออ เซเว่น บิ๊กซี อะไรโดนหมดอะ บิ๊กซีมินิ อะไรเงี้ย โดนหมดครับ ต้องปิดตามกำหนดเวลา เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามันต้องมีรายได้ส่วนหนึ่งที่หายไป แล้วก็กำไรไหมฮะ กำไรก็หายไปนะครับ ถ้าเกิดคูณสองนี่ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้าน ซึ่งตัวเลขจะหายไปประมาณ สามพัน ล้านนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ากำไรต่อหุ้นก็ต้องลดลงแน่นอนนะครับ มันส่งผลต่อราคาหุ้นอย่างชัดเจนนะฮะ แต่ว่านะครับ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ย เห็นไหม พี อี มันลงมาถูกเลยนะ เพราะอะไร เพราะว่าราคามันลงเร็วกว่ากำไรนะครับ ก็ไปดูที่ผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับ free float นี้โอ้คนถือเยอะมากครับ นะรายย่อยก็ไปถือเก้า อ่า เก้าหมื่นเจ็ดพัน ตัวที เก้าหมื่นเจ็ดพัน บัญชีนะครับมี free float ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี้กำลังดีนะครับโดยที่ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็ต้องเป็น ซี พี นั่นแหละ นะครับ ซี พี นะมีประกันสังคมเข้ามาถือด้วยเห็นไหมแล้วก็สถาบันต่างๆนะครับที่เข้ามาถือโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูฝั่งของทางด้านกราฟเทคนิคอลนะครับ ดู ซี พี โอ เป็นยังไงบ้างอ่าเราจะเห็นว่า ซี พี โอ นี้หลุดแนวรับลงมาแล้วนะครับดูภาพรวม ดูภาพรวมทั้งหมดนะฮะเห็นไหมว่าชุดนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นขาลง เห็นไหมครับเขาลงมาตั้งแต่แปดสิบแปดบาทนะครับแล้วก็ชุดนี้ผมซูมชุดนี้นะครับชุดนี้ก็เป็นขาลงอยู่ดีนะครับโดยที่วันนี้ เหมือนจะดีนะฮะวันนี้เหมือนจะดีมีการดิดกลับขึ้นไปแล้วก็ลงมาปิดอยู่ที่เดิม นะ ไง ไม่สามารถขึ้นไปทะลุแนวต้านที่ห้าสิบหกได้เลยนะครับ วันนี้ ก็ จบแล้ว <laughs> นะฮะคือจุดนี้เป็นจุดที่มีนัยสำคัญมากนะครับเพราะอะไรเพราะว่าในรอบที่ลงมาเนี่ยที่ที่ตีโลเอาไว้เนี่ยเห็นไหมฮะที่ห้าสิบหกบาทเนี่ยเขาหลุดไปแล้วนะครับนะหลุดแล้วก็มีการเปิดแก็บด้วยนี้อันตรายมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะ อ่า แมค ดี ยังคงสนับสนุนว่าเป็นทิศทางของขาลงอยู่นะมีมี volume volume นี่คือ volume ขาลงนะครับเพื่อนๆครับ นะ volume ขาลงอาจจะไม่ได้สูงกว่าค่าเฉลี่ยมากแต่ก็มีให้เห็นนะฮะ ในรอบห้าวันก็โอ้โหสูงอยู่พอสมควรนะครับก็เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลยังคงเป็นทิศทางของขาลงอยู่ผมลองย้อนกลับไปไกลๆนะครับ ย้อนกลับไปไกลๆโอ้มันจะเจอแนวรับตรงไหนอีกนะฮะ มีตรงนี้ถึงยังห้าสิบห้าถึงแล้วนะฮะ มีตรงไหนอีกมีตรงนี้นะครับห้าสิบเอ็ดบาทนะฮะ อยากได้ราคาไหนดีล่ะแล้วก็มีประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดห้า นะฮะสามแนวนะครับคิดว่า น่าที่จะ ทยอย ทยอยทะลุลงมาเจอ เป็นไล่ไปทีละตัวนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับหุ้นระยะสั้นตอนนี้ไม่แนะนำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ สำหรับเพื่อนๆที่ใครที่เป็น ดี ดับเบิลยู นะ ใครที่ดู ดี ดับเบิลยู เป็นเนี่ยอันนี้ก็เป็นโอกาสนะครับแต่สำหรับมือใหม่ไม่แนะนำอยู่แล้วนะครับไม่แนะนำให้เล่น ดี ดับเบิลยู นะเพราะว่าเป็นสินทรัพย์ที่เสี่ยงเกินไปนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ ลงทุนระยะยาวก็เป็นโอกาสเหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบ ยังไม่ต้องรีบมากนะครับ ของดีราคากำลังจะถูกลงกว่านี้อีก ก็ลองดูแล้วกันนะครับก็ ถึงจุดรับของใครก็รับกันไปนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่ตัดสินใจลงทุน และผมต้องบอกทุกคนว่าความเสี่ยงตรงนี้มันสามารถควบคุมได้ด้วยทักษะเทคนิคและก็ประสบการณ์ในการลงทุนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะจัดพอร์ตลงทุนในระยะยาวนะครับ ก็ต้องมีเทคนิคในการจัดพอร์ตแล้วก็ลงทุนในระยะยาว ซึ่งตอนนี้ทางช่อง Money Hero เรามีคอร์สคอร์สหนึ่งที่ชื่อว่าจากเม่าสู่นางพญาคอร์สนี้จะสอนปูพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้นเลย มือใหม่เรียนได้คนที่ลงทุนมาระยะหนึ่ง สาม สี่ ปี ห้า ปีเรียนได้นะครับ จะสอนในเรื่องของการหาหุ้นพื้นฐานเพื่อลงทุนในระยะยาว และสำหรับนักเรียนที่เรียนจบในคอร์สนี้ทุกคนนะครับ ผมจะให้บริการในการให้คำปรึกษาเพื่อจัดพอร์ตในระยะยาวของแต่ละคน ซึ่งเป็นเคส by เคสนะครับ แต่ละคนจะได้คำปรึกษาที่ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับ ความต้องการของเพื่อนๆแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมและช่อง Money Hero คงต้องขอตัวลาไปก่อน ใครอยากได้ ให้วิเคราะห์หุ้นตัวไหนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ